ถ้าถามว่าใครคือคนที่คุณรักที่สุดในชีวิต จะมีสักกี่ครั้งที่คุณนึกถึงตัวเอง คนส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง พ่อ แม่ คู่รัก เพื่อน ลูก หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเรา แต่เราให้ความรักกับตัวเองเพียงพอหรือยังคะ วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาหยุดพักจากความวุ่นวายภายนอก หันกลับมาหาตัวเอง ใช้เวลาสั้นๆ เพื่อเติมเต็มหัวใจของคุณด้วยความรัก และความเมตตาที่มาจากภายในค่ะ ขอให้คุณหามุมที่สงบ ที่คุณรู้สึกสบาย ไม่ว่าจะนั่งหรือนอนในท่าที่สบายก็ได้ แล้วหลับตาลงค่ะ จากนั้น ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกช้าๆ รู้สึกถึงอากาศที่ไหลผ่านจมูกเข้าสู่ร่างกาย ให้ลมหายใจนำพาความสงบมาสู่คุณ ตอนนี้ ลองสังเกตร่างกายของคุณ ตั้งแต่ศีรษะ ค่อยๆไหลลงมาถึงปลายเท้า รู้สึกถึงน้ำหนักของร่างกายที่สัมผัสพื้น รู้สึกถึงความอุ่นของตัวเอง ตอนนี้ ลองจินตนาการว่า คุณกำลังมองตัวเองจากมุมมองของคนที่รักคุณที่สุด ลองนึกถึงคำพูดที่อ่อนโยน และเมตตา ที่คุณอยากได้ยิน ฉันรักเธอ เธอมีคุณค่า เธอคู่ควรกับความสุข เธอทำดีที่สุดแล้ว ให้คำพูดเหล่านี้ ซึมซับเข้าสู่หัวใจของคุณ ให้คุณรับรู้ ว่าคุณสมควรได้รับความรักจากตัวเอง เช่นเดียวกับที่คุณมอบให้ผู้อื่น ตอนนี้ ลองจินตนาการว่า คุณกำลังกอดตัวเอง กอดด้วยความรัก ความเข้าใจ และความเมตตา หากมีบางช่วงเวลาที่คุณเคยตำหนิตัวเอง ลองแทนที่มันด้วยการให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันรัก และเคารพตัวเองเสมอ ลองจินตนาการว่า มีพลังงานสีทองอุ่นๆ ค่อยๆแผ่ขยายออกจากกลางอกของคุณ นี่คือพลังแห่งความรัก ที่คุณมอบให้กับตัวเอง พลังงานนี้ ค่อยๆไหลไปทั่วร่างกาย เติมเต็มทุกอณูของคุณ ให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคง และความอบอุ่น สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ รับรู้ถึงพลังงานแห่งความรัก ที่อยู่รอบตัวคุณ ในระหว่างนี้ ฉันขอให้คุณใช้จินตนาการภาพเหล่านั้น อยู่กับความสงบ แล้วฟังคำย้ำคิดเหล่านี้ ไปเรื่อยๆ เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณ ได้จดจำพลังแห่งการรักตัวเองค่ะ ฉันรัก และยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตา ฉันให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ฉันสมควรได้รับความสุขและความสงบ ฉันกล้าหาญและแข็งแกร่งกว่าที่คิด ฉันให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง ฉันเป็นมากกว่าความผิดพลาดในอดีต ฉันเลือกที่จะพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันสมควรได้รับความเคารพจากตัวเองและผู้อื่น ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานให้ฉันได้ทุกวัน ฉันสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ฉันกล้าตัดสินใจเพื่อตัวเอง ฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและความหวัง ฉันเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับฉัน ฉันเป็นคนพิเศษและไม่มีใครเหมือนฉัน ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเติบโตและเปลี่ยนแปลง ฉันมีความสามารถมากกว่าที่ฉันคิด ฉันให้ความรักและความเมตตากับตัวเองในทุกวัน ฉันไม่ต้องการการอนุมัติจากใครเพื่อที่จะมีความสุข ฉันคือแสงสว่างในชีวิตของตัวเอง ฉันเข้มแข็ง แม้ในวันที่อ่อนแอ ฉันสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ฉันเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งดีๆในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเองและเส้นทางของฉัน ฉันยอมรับข้อดีและข้อเสียของตัวเองได้อย่างเต็มใจ ฉันสมควรได้รับความรักจากตัวเองมากที่สุด ฉันไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวัน ฉันขอบคุณอดีตของฉันที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ฉันมีพลังในการสร้างชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันเลือกที่จะให้อภัยตัวเองและก้าวไปข้างหน้า ฉันมีความสงบภายใน ฉันให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนและเยียวยา ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันเป็นคนสำคัญ แม้ว่าบางครั้งฉันอาจจะลืมมันไป ฉันเลือกความรักแทนความกลัวเสมอ ฉันรู้ว่าฉันมีค่า โดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ฉันมีความหมายต่อโลกใบนี้ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองได้ ฉันคือเจ้าของชีวิตของตัวเอง ฉันเลือกที่จะรักตัวเองในทุกช่วงเวลา ฉันเปิดใจรับความรักจากตัวเองและผู้อื่น ฉันคือคนที่คู่ควรกับความสุข ความรัก และความสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต ฉันรัก และยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตา ฉันให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ฉันสมควรได้รับความสุขและความสงบ ฉันกล้าหาญและแข็งแกร่งกว่าที่คิด ฉันให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง ฉันเป็นมากกว่าความผิดพลาดในอดีต ฉันเลือกที่จะพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันสมควรได้รับความเคารพจากตัวเองและผู้อื่น ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานให้ฉันได้ทุกวัน ฉันสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ฉันกล้าตัดสินใจเพื่อตัวเอง ฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและความหวัง ฉันเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับฉัน ฉันเป็นคนพิเศษและไม่มีใครเหมือนฉัน ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเติบโตและเปลี่ยนแปลง ฉันมีความสามารถมากกว่าที่ฉันคิด ฉันให้ความรักและความเมตตากับตัวเองในทุกวัน ฉันไม่ต้องการการอนุมัติจากใครเพื่อที่จะมีความสุข ฉันคือแสงสว่างในชีวิตของตัวเอง ฉันเข้มแข็ง แม้ในวันที่อ่อนแอ ฉันสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ฉันเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งดีๆในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเองและเส้นทางของฉัน ฉันยอมรับข้อดีและข้อเสียของตัวเองได้อย่างเต็มใจ ฉันสมควรได้รับความรักจากตัวเองมากที่สุด ฉันไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวัน ฉันขอบคุณอดีตของฉันที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ฉันมีพลังในการสร้างชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานให้ฉันได้ทุกวัน ฉันสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ฉันกล้าตัดสินใจเพื่อตัวเอง ฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและความหวัง ฉันเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับฉัน ฉันรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตา ฉันให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ฉันสมควรได้รับความสุขและความสงบ ฉันกล้าหาญและแข็งแกร่งกว่าที่คิด ฉันให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง ฉันเป็นมากกว่าความผิดพลาดในอดีต ฉันเลือกที่จะพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันสมควรได้รับความเคารพจากตัวเองและผู้อื่น ฉันรัก และยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความรักและความเมตตา ฉันให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ฉันสมควรได้รับความสุขและความสงบ ฉันกล้าหาญและแข็งแกร่งกว่าที่คิด ฉันให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง ฉันเป็นมากกว่าความผิดพลาดในอดีต ฉันเลือกที่จะพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันสมควรได้รับความเคารพจากตัวเองและผู้อื่น ตอนนี้ ค่อยๆเปิดตาขึ้นมาอย่างอ่อนโยน รู้สึกถึงพลังแห่งความรัก ที่คุณได้เติมเต็มให้กับตัวเองในช่วงเวลานี้ การรักตัวเอง เป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้ทุกวัน ลองทำสมาธินี้ทุกเช้าก่อนไปทำงาน หรือก่อนนอน เพื่อปลอบโยนตัวเองหลังจากวันอันแสนเหน็ดเหนื่อย ให้ตัวเองได้รับความรักอย่างเต็มที่ และเชื่อเถอะ ว่าเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะสามารถมอบความรักให้กับโลกใบนี้ได้อย่างเต็มหัวใจ ขอบคุณที่ให้เวลาตัวเองในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในการทำสมาธิครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ